ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเจอสถานการณ์ที่หนักกว่าเราเยอะหนักกว่าตอนนี้เยอะคุณผู้ชม สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่พี่น้องหลายท่านออกไปรวมตัวกันในการที่จะต่อต้านเรื่องของการให้เปิดคาสิโนอย่างเสรีในประเทศไทยภายใต้กฎหมายที่มีการผลักดันเนี่ยมันจะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของบนดินอย่างเดียวจะมีการเปิดเว็บออนไลน์โดยเสรีอีกต่างหากซึ่งก็จะเป็นเรื่องของคาสิโนออนไลน์อีกกลุ่มพวกเว็บออนไลน์พวกนี้เนี่ยมันได้ล่อลวงคนไทยเนี่ยเสียทรัพย์สินกันไปอย่างมากมายมหาศาลแต่ว่ามีความพยายามผลักดันโดยรัฐบาลของเราเองในการที่ให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นอย่างถูกต้องตามกฎหมายแปลกแต่มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงมีพี่น้องหลายท่านเนี่ยได้ทักผมมาว่าบังใจหนูมันดิ่งยังเลยช่วงนี้มันมีแต่เรื่องราวที่มันแย่ๆเรื่องราวที่มันร้ายๆหนูจะทำยังไงดีหนูรู้สึกแย่มากเลยบังรู้สึกว่ามันทำไมสังคมมันเป็นอย่างนี้ไปหมดเลยนะฮะผมเรียนกับพี่น้องก่อนว่ามันมีอยู่3ปัจจัยด้วยกันปัจจัยที่1คือความเปลี่ยนแปลงทางสังคมของโลกปัจจัยที่2ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีการรับรู้พอในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยด้วยการที่สื่อสารเรียลไทม์เนี่ยบางทีเราก็รับรู้เรื่องราวที่เยอะมากจนเกินกว่าที่ศักยภาพของร่างกายของเราเนี่ยจะสามารถที่จะรองรับมันได้ส่วนปัจจัยสุดท้ายก็คือว่าในเวลานี้ผ่านไปเพียงแค่ประมาณ20ปีมีคนเพิ่มขึ้นถึง 8,000 กว่าล้านคนคือคนมันเยอะขึ้นเรื่องมันก็เยอะขึ้นแล้วยิ่งโดยเฉพาะเราอยู่ท่ามกลางของการปะปนของคนที่เป็นวัตถุนิยมแล้วก็กับคนที่มีศรัทธานิยมสิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ในการที่รับรู้เรื่องราวต่างๆแล้วมีความรู้สึกทำอย่างไรไม่ให้ใจดิ่งท่ามกลางสถานการณ์ที่สับสนวุ่นวายพี่น้องสิ่งที่เราเจอสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเราเรียกรวมๆว่าเป็นความชั่วร้ายแล้วก็เวลาที่พบเจอความชั่วร้ายต่างๆเนี่ยหลักการศาสนาอิสลามจะพูดถึงยุคยุคหนึ่งที่ดิ่งสุดเป็นสังคมที่เรียกว่ามีความเสื่อมโทรมทางศีลธรรมมากที่สุดเขาเรียกกันว่ายุคยาฮิลียะห์ใดๆก็ตามที่พี่น้องเจอสังคมในวันนี้เนี่ยไม่เทียบเศษ1ในพันความไม่ถูกต้องความไม่เป็นธรรมเนี่ยเกิดขึ้นอย่างดาษดื่นมากมายชีวิตที่ล้มตายอย่างไม่มีเหตุไม่มีผลเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดในยุคนั้นเสื่อมโทรมมากทางศีลธรรมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเจอในวันนี้ไม่เทียบเท่าได้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะต้องประสบก่อนที่ท่านจะทำหน้าที่ในการดะวะห์แล้วก็เชิญชวนผู้คนสู่อิสลามเวลาสิ่งใดที่มันไม่ดีในปัจจุบันผมจะนึกถึงยุคยาฮิลียะห์แล้วผมจะนึกถึงว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเจอสถานการณ์ที่หนักกว่าเราเยอะหนักกว่าตอนนี้เยอะคุณผู้ชมทุกวันนี้เนี่ยเรายังสามารถพบปะกับเพื่อนบ้านที่มีจิตใจที่ดีงามมีคุณธรรมเราสามารถที่จะรู้ได้ว่าอ๋อนี่คนนี้เป็นคนดีนะโอ้น่าคบหาเรายังสามารถเลือกที่จะคบหาได้แต่ในยุคยาฮิลียะห์เนี่ยโหสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดแคลนและหาได้ยากนั่นคือคนดี